โอเค เดี๋ยวจะ test เขาดูว่าเขาจะปล่อยให้กี้กินในสิ่งที่อยากกินได้นานแค่ไหน แล้วจะส่งให้ดูเลยว่านี่คือสิ่งที่ฉันชอบกินจริง ๆ และกินทุกวัน
โอเค
เมนูแรกที่ส่งให้เบสดูคือข้าวมันไก่ อกไม่หนังแต่พิเศษ หมายถึงเขาเพิ่มข้าวเพิ่มไก่ด้วย ก็ส่งให้เบสอย่างนั้นเลย
โอเค
สิ่งที่เบสตอบกลับมาว่าได้ครับพี่ทานได้ มื้อหน้าถ้าพี่จะทานอันนี้ พี่อาจจะลดข้าวให้ผมและเพิ่มไก่กี้บอกได้ด้วยเหรอ แล้วกี้ก็ถามไปว่าข้าวมันไก่เนี่ยนะธรรมดานี่เลยนะขอบได้ครับกี้แบบโอเคอ่ะก็กินต่อเนื่องยังไม่ได้ลดนะมื้อต่อไปมื้อต่อไปพี่ทานอะไรครับ
โอเค โอเคค่อยๆลง ค่อยๆหลอกล่อ
เดี๋ยวจะส่งอีกเมนูหนึ่งที่ชอบมาก
โอเค
คือกะเพราหมูสับเพิ่มกากหมู
โอเคอันนี้คือจำได้เลย
ได้ครับพี่เพิ่มเนื้อหมูให้ผมหน่อยกิ้งจำได้แม่นเลยพี่บอกโอเคพี่เอ่อเริ่ม
โอเค
cardio ให้ผมหน่อยนะครับสามสิบนาทีพี่บอกได้ค่ะ
โอเค
เริ่มเดินเดินสักพักหนึ่งพี่เพิ่มความชันให้ผมหน่อยได้ได้ก็เริ่มเมื่อยนิดนึง
โอเคผมหลอกล่อแบบนั้นใช่ไหม
หลอกล่อแบบนั้นสักพักหนึ่งผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ยังส่งกะเพราให้อยู่พาสต้าเบคอนไม่มีโปรตีนใดๆ
โอเค
มีแบบชอบทานกาแฟเย็นตอนเช้า ซึ่งตัดความหวานไม่ได้เลยก็บอกไปจริงๆว่ากี้เป็นคนทานกาแฟเย็นคาราเมลมัคคิอาโต้ตอนเช้าและต้องเป็นอันนี้ทุกวัน
โอเค
เพราะมันเป็นแบบเริ่มต้นวันที่ทำให้กี้มีความสุข
อ่าฮะจำได้ครับ
สักพักหนึ่งเบสก็บอกว่าโอเคครับพี่เดี๋ยววันนี้กลับไปขึ้นลู่วิ่งไปที่ หกสิบ นาทีผมเลยนะครับแบบ
<laughs>
เขาจะมาแบบนุ่มๆ แต่เขาก็จะยังไม่ห้ามเรื่องของกินเท่าไหร่นะ แค่แบบบางมื้อลดข้าวให้ผมหน่อย แต่เพิ่มเนื้อเขาเน้นเพิ่มโปรตีนมากกว่า แต่ที่กี้จำได้เลยจุดพลิกที่เขาเริ่มรู้สึกว่าโอเคเขาเริ่มเข้าใจในความเป็นตัวกี้แล้วว่าถ้าอยากจะกินอย่างเงี้ยก็เพิ่ม cardio ให้เขาหน่อย แล้วเขาก็ไม่ได้ห้ามเลยนะ แต่กี้คิดได้เองว่า
โอเค
ก็ถ้ามึงจะกินอย่างเงี้ยก็ออกกำลังกายเยอะขึ้น พอกี้เริ่มเหนื่อยกับการออกกำลังกาย คือตอนนั้นกี้ก็เริ่มมี deadline แล้ว เพราะว่าจำได้ว่าอยากถ่ายรูปพร้อมพี่ชายก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะกินข้าวเหมือนเดิมเพราะชอบกินข้าว
โอเค โอเค
แต่จะกินข้าวกล้อง
เวลาคนเริ่มจะปรับตัวเขาจะเริ่มหาวิธีการละ
ใช่กี้ว่าอันนี้แหละมันคือเอฟเฟกต์ของจิตวิทยาของเบส ซึ่งเขาไม่ได้ห้ามนะเขาอาจจะดูรู้ว่าถ้ายิ่งห้ามกี้อาจจะยิ่งต้านอาจจะดื้อ
อ่า อ่า